ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการ spoil นิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 6 จักรพรรดิเงา จริงสิ จู่ๆจินอูก็แวบนึกถึงบางอย่างที่อยู่ในความทรงจำขึ้นมาได้ จะมัวมาอยู่แบบนี้ไม่ได้เขาเพิ่งเห็นพลังของ skill ใหม่ เขาสามารถเนรมิต monster ที่กำจัดไปแล้วให้เป็นทหารผีดิบ ถ้าเช่นนั้นก็ย่อมมี monster ตัวที่เขาต้องรีบสร้างขึ้นมาเป็นลูกน้องอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรือ จินอูเหยียบกองชุดเกราะที่เมื่อก่อนเคยเป็นโกเลมเหล็กแล้วขึ้นไปยืนบนยอดกองเหล็กนั้นสูงจึงทำให้เขามองเห็นภายใน dungeon โดยทั่วสายตาของจินอูที่เฉียบคมขึ้นอย่างมากมองไปรอบๆเจอแล้วจินอูตรวจดูทิศทางแล้วปี่เข้าทางนั้นทันทีตึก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 เมื่อไม่ได้ใช้ skill เร่งความเร็วแต่อาจเพราะความคาดหวังจึงทำให้เขารุดถึงตัวมันทันทีอึก จินอูมองดูศพของ monster ที่จะกลายเป็นเป้าหมายการสกัดเงาพลางกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอมันยังอยู่ที่เก่าเมื่อครั้งถูกฆ่าในท่าเดิมเหมือนตอนที่โดนปิดชีพอีกิกสีโลหิตสภาพอันอัปลักษณ์ของอัศวินสีแดงที่โดนฝังร่างครึ่งหนึ่งในกำแพงซ้ำยังไร้หัวบ่งบอกได้ดีว่าสถานการณ์ตอนนั้นดุเดือดรุนแรงมากขนาดไหนจินอูยืนอยู่ตรงหน้าอีกริกศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเคยคุกคามชีวิตเขาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ทว่าตอนนี้กลับเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมโชคดีที่เขามองเห็นควันดำที่คืบคลานออกมาจากตัวอีกริกเช่นเดียวกันกับพวกอัศวินคนอื่นใช้เป็นเป้าหมายสกัดเงาสีหน้าของจินอูแจ่มใสขึ้นดีเขารู้วิธีอยู่แล้วหลังจากสูดลมหายใจเข้าลึกเป็นจังหวะสั้นๆแล้วพ่นออกมาจินอูก็เอ่ยคำสั้นอย่างแผ่วเบาจงตื่นมันเป็นคำเริ่มต้นเรียกใช้ skill สกัดเงาทว่า skill กลับไม่ตอบสนองก่อนที่จินอูผู้เอียงคออย่างสงสัยจะออกคำสั่งอีกครั้งเสียงกิ้งของระบบกับข้อความแจ้งเตือนก็เกิดขึ้นพร้อมกันคุณสกัดเงาเกินจำนวนที่สามารถสกัดได้หากใช้การสกัดเงาอีกครั้งคุณต้องส่งทหารเงาจำนวนหนึ่งหรือทั้งหมดไปยังโลกแห่งความว่างเปล่าผ่านยกเลิกการสกัดเงาคุณไม่สามารถเรียกทหารเงาที่กลับไปยังความว่างเปล่าออกมาได้อีกอ๋อ อย่างที่มันบอกไว้นะสิ มีเนื้อหาทำนองนั้นอยู่ตรงท้ายคำอธิบาย skill จำนวนเงาที่สามารถสกัดได้ 30/30 การสกัดเงากำหนดจำนวนไว้ที่ 30 ตน และตอนนี้เขาได้สร้างทหารขึ้นมา 30 ตนพอดี จินอูหันไปมองข้างหลัง เหล่าทหารเงาตามเขามายืนเข้าแถวอยู่โดยที่เขาไม่ทันรู้ตัว ตามมาตอนไหนเนี่ย พวกมันเคลื่อนที่ไร้ซุ้มเสียง สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นทหารเงา อย่างไรก็ดี ถ้าอยากสกัดเงาของอีกริสเขาต้องกำจัดมัน ตนใดตนหนึ่งในนี้ตามที่ระบบแจ้ง แต่ว่าแม้เพียงเจอกันได้ไม่นาน แต่เมื่อคิดว่ามันคือทหารของเขาแล้ว ก็ให้นึกเสียดายที่ต้องกำจัดทิ้ง ชั่วขณะสั้นๆ นั้นเขารู้สึกผูกพันเข้าให้แล้ว จินอูพินิจพิจารณาเหล่าทหารเงาทีละตนด้วยแววตาสลด ทุกครั้งที่มองไล่เลียงไปนั้น ชื่อกับเลเวลของพวกทหารก็ลอยขึ้น ทหารเงาเลเวล1ระดับทั่วไป ทหารเงาเลเวล1ระดับทั่วไป พวกมันทั้งหมดมีชื่อกับเลเวลเหมือนกัน จะว่าไปก็เพราะพวกมันมีต้นฉบับแบบเดียวกันนี่ แต่เขามองเห็นพวกมันอีก3ตนที่แปลกออกไปอยู่ด้านหลัง ท่ามกลางทหารราบส่วนใหญ่ นั่นมัน พวกมันคือทหารที่สวมเสื้อคลุมยาว ต่างจากเหล่าทหารราบ ทหารนักเวทเงาเลเวล1ระดับยอดเยี่ยม อ๋อ เขาคาดเดารูปร่างเดิมได้ทันที ดูท่าว่าทหารนักเวททั้ง3คนที่เคยเชิดโกเลมเหล็กก็ทำตามคำสั่งจงตื่น แล้วกลายเป็นผีดิบด้วยเช่นกัน ทหารราบ27ตนกับนักเวท3ตนสินะ การมีจำนวนน้อยจึงเป็นเรื่องดี เพราะเหตุนี้เขาละเว้นที่จะยกเลิกทหารนักเวทที่มีอยู่น้อย และสุดท้ายเขาก็เลือกทหารตนหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุด ขอโทษที ยกเลิกการสกัดเงา ฟิวทหารกลายเป็นควันสีดำ แล้วพุ่งกระจายไปในอากาศ ไม่อาจหาร่องรอยใดได้เลย จินอูส่งสายตาไว้อาลัยตรงที่ซึ่งเคยมีมันอยู่คู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปมองอีกริสอีกครั้ง ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว เขาจึงกลับเสียสละทหารตนหนึ่งด้วยความเสียดาย เพื่อสร้างอีกริสให้เป็นเงา นั่นย่อมต้องได้รับผลตอบแทนมากมายพอกัน ตีเหล็กตอนที่ยังร้อนดีกว่า จินอูพยายามสกัดทันที จงตื่น เมื่อนั้นเงาที่เคยอ่อนเปียกอยู่ใต้อีกิสก็เริ่มบิดตัวไปมาเหมือนมีลมหายใจ ปฏิกิริยาเหมือนกับตอนที่เขาดึงเงาจากพวกทหารเมื่อครู่ เยี่ยมเลย จินอูกำหมัดแน่น เขารู้สึกดี คุณได้พยายามสกัดเงา กำลังพยายามสกัดเงา อีกิทจะโผล่มาอยู่ตรงหน้าอีกครั้งด้วยรูปร่างแบบไหนกัน เหงื่อผุดที่มือของจินอู ทว่า แกก เสียงระบบที่คล้ายกับโลหะแตกดังขึ้น พร้อมข้อความประกาศ คุณสกัดเงาไม่สำเร็จ หือ เหลือโอกาสอีก2ครั้ง เขาถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นคำว่ายังมีโอกาส พอมาคิดดูแล้ว คำอธิบายสกิลเองได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่า อัตราความเป็นไปได้ที่สกัดเงาล้มเหลวนั้น เพิ่มขึ้นตามค่าความสามารถของเป้าหมาย แต่พอได้เจอเข้าจริง ก็รู้สึกอึดอัดใจ เมื่อความล้มเหลวเกิดขึ้นครั้งแรก เขาก็รู้สึกโดนฟาดเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งฉาก มิหนำซ้ำ มันยังจำกัดจำนวนครั้งเสียด้วย เหลือโอกาสอีก2หนหรือ หากเขาทำไม่สำเร็จทั้งสองครั้ง เงาของอีกริสจะกลับสู่ความว่างเปล่าเหมือนทหารที่เพิ่งสละร่างไปเมื่อครู่ไหม พอนึกถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ก็ทำเอาเขารู้สึกเสียวทันที จินอูส่ายศีรษะ อย่าเพิ่งไปคิดถึงแง่ร้ายเลย มองโลกในแง่บวกเท่านั้น ว่ากันว่าถ้าเราเชื่อมั่นจากหัวใจ จักรวาลก็จะช่วยเรามิใช่หรือ จินอูพยายามสกัดครั้งที่สองด้วยความรู้สึกกังวลและตั้งความหวังอยู่ในใจ จงตื่น แต่แล้วความหวังก็ถูกดับไปอย่างไร้ความปราณี แก๊ก คุณสกัดเงาไม่สำเร็จ เหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้ง อีกริสตอนยังมีชีวิตอยู่นั้น สร้างความรำคาญใจเช่นไร เมื่อตายไปแล้วก็ยังทำให้เขาหนักอกหนักใจได้เช่นนั้น เขานึกกังวล เมื่อทำไม่สำเร็จเป็นครั้งที่สอง หนทางข้างหน้ายิ่งมืดมน ฟู จินอูสูดหายใจเข้าลึก คราวนี้ไม่มีโอกาสอีกแล้ว ระบบมอบโอกาสให้เป็นครั้งสุดท้าย จินอูหลับตาแล้วลองคิด มันอาจเป็นแค่ความน่าจะเป็น แต่นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังขาดความประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะครอบครองเงาของลีกิตก็ได้ จินอูลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เขารู้สึกเหมือนว่าควันสีดำที่คืบคลานออกมาจากลีกิตยื่นมือขอร้องให้เขาช่วยชีวิตมัน แววตาของจินอูแน่วแน่ เขายื่นมือขวาออกไป ราวกับจะช่วยจับมือที่ยื่นออกมาจากควัน จงตื่น นั่นไม่ใช่เจตนาของเขา ตอนนั้นจินอูไม่รู้ตัวนักแต่เสียงของเขาดังทุ้มต่ำ ชั่วขณะนั้น เขาได้ยินเสียงร้องอันหนักแน่นจากตรงไหนสักที่ และมีลมเย็นเยือกพัดผ่านวูบหนึ่ง นี่มัน ใบหน้าของจินอูสดใสขึ้น เขาจำได้ว่าเคยสัมผัสปรากฏการณ์ที่เหมือนกันแบบนี้มาแล้ว นั่นคือตอนที่พวกทหารโผล่ออกมา เมื่อเสียงร้องยาวนานใกล้หยุดลง มือสีดำยาวก็โผล่ออกมาจากเงาดังคาด ขณะที่มือนั้นดันพื้น ข้อความก็ลอยขึ้นตรงหน้าเขา คุณสกัดเงาสำเร็จ จินอูตะโกนโห่ร้องด้วยความยินดี เจ๋งไปเลย เขากำหมัดแน่น เนื่องจากเป็นความยินดีที่ได้ลิ้มรสหลังผ่านความล้มเหลวมาถึง2 ครั้ง เขาจึงยิ่งรู้สึกดีใจมากขึ้นไปอีก แต่เรื่องราวดีๆยังไม่จบเพียงเท่านั้น ระบบเสียงของจักรพรรดิฉุดดึงจิตวิญญาณการต่อสู้ของคนตาย คุณเพิ่มความแข็งแกร่งเงาสำเร็จ เลเวลของเงาเริ่มที่เลเวล 7 เพิ่มความแข็งแกร่งสำเร็จ ไม่ใช่ว่าต้องเริ่มที่เลเวล 1หรอกหรือ ตาของจินอูเบิกกว้าง อัศวินดำทะมึนที่ลอยออกมาจากเงา มีคำอธิบายว่ามันอยู่เลเวล 7 ห้อยอยู่ตามที่ข้อความบอกเขา จินอูส่งเสียงครางสั้นๆ มันมีรูปร่างเหมือนอีกริดตามที่เขาจำได้ ขนแผงคอยาวๆที่ติดกับหมวกเหล็ก ชุดเกราะที่ห่อหุ้มหัวจนเท้า แต่ดูคล่องตัว แม้กระทั่งเสื้อคลุมที่สง่างาม สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ สีแดงที่คล้ายสีเลือดได้เปลี่ยนเป็นสีดำ เหมือนน้ำมันดิบ นอกจากเรื่องนั้นแล้ว มันเหมือนเดิมทุกอย่าง เขาชื่อว่าอีกริดได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่ว่าอีกริดที่เกิดใหม่นั้น ไม่มีจิตคิดเป็นศัตรูเหมือนก่อน มันยืนนิ่งและรอคอยให้เขาออกคำสั่ง ตึกตัก ตึกตัก จินอูมองดูอีกริดใจเต้นแรง เขายิ้มพาย ทว่านอกจากใจเต้นตุบๆแล้ว อีกมุมหนึ่งเขาก็นึกสงสัย เหลือบสายตาของจินอูมองไปบนหัวของอีกริด ทำไมไม่มีชื่อล่ะ เลเวล 7 ระดับอัศวิน น่าแปลกที่เครื่องหมายประยันนี้ลอยอยู่แทนชื่อ ระดับก็ไม่เหมือนกัน เขาเข้าใจดีว่าเมื่อมันได้รับความแข็งแกร่งเพิ่ม เลเวลมันก็ต้องสูงขึ้น แต่เขาเห็นสิ่งที่มันต่างจากพวกทหารปกติอยู่มาก ไม่แน่ว่ามันอ่านใจของจินอูได้ ตอนนั้นเอง ระบบก็ส่งข้อความมาหาเขาได้ถูกเวลาเหลือเกิน กิ้ง คุณสามารถตั้งชื่อให้ทหารระดับอัศวินขึ้นไปได้ ชื่อที่ตั้งไว้จะคงอยู่ตลอดไปตราบจนเงาสูญสลายกรุณากำหนดชื่อของทหารชื่อหรือทีแรกคำขอร้องที่ไม่คาดคิดทำเอาเขารู้สึกเคว้งคว้างแต่พอนึกได้ว่าหมอนี่เคยมีชื่อเดิมแล้วเขาก็ยิ้มออกถ้าเรียกตามชื่อเดิมก็คงไม่มีปัญหาอะไรกรุณากำหนดชื่อของทหารข้อความกระพริบราวกับขอร้องให้เขารีบเรียกชื่อมันจินอูเอ่ยขึ้นอีกิตสีโลไม่สิเดี๋ยวก่อนเมื่อตั้งชื่อแล้วเขาต้องเรียกชื่อนี้ตลอดไปถ้าเช่นนั้นพอถึงคราวที่เขาต้องเรียกชื่อก็กลายเป็นว่าต้องเอ่ยถึงสีโลหิตอะไรทำนองนั้นทุกครั้งแค่คิดก็ขนลุกแล้วโหดร้ายไปหน่อยสุดท้ายจินอูจึงคิดจะปรับชื่อให้เรียบง่ายอีกริดคุณใช้ชื่ออีกริดหรือไม่ใช่แล้วทันทีที่จินอูพูดจบเครื่องหมายปยัญนีที่อยู่เหนือหัวของมันก็เลือนหายและถูกแทนที่ด้วยชื่ออีกริดอีกิตเลเวล 7 ระดับอัศวินแม้เป็นเพียงชื่อที่ติดตัวมันมาแต่เดิมแต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกภูมิใจทันทีที่มันถูกระบุชื่อแบบนั้นความคิดที่ว่ามันคือทหารของตนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทหารของเราหรือจินอูเหลียวมองข้างหลังเหล่าทหารเงา29ตนกำลังรอคำสั่งของเขา เขายังมีน้อยแค่30ตนเองอาจเพราะเลเวลของ skill สกัดเงายังต่ำและเพราะเขาไม่ได้เพิ่ม status สติปัญญาให้สูงมากพอก็เป็นได้แต่สิ่งที่เขามั่นใจคือต่อจากนี้ทหารจะค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยไปนี่เรามีกองทัพจริงๆแล้วนะเนี่ยกองทัพที่เนรมิตขึ้นเป็นเงาหาใช่หัวกะโหลกกับซากศพคราวนี้ก็เหลือปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือเขาจะพาพวกมันไปด้วยได้อย่างไรช่างน่าเวียนหัวเหลือเกินจะหัวกะโหลกหรือเงาก็เถอะหากพวกมันเที่ยวเดินไปตามถนนหนทางแล้วก็มีหวังเป็นสะดุดตาแน่ใช่ว่าจะสะดุดตาเพียงอย่างเดียวเสียที่ไหนเขาอยู่เหนือมาตรฐานอันพอจะยอมรับได้ว่ามีความสามารถระดับเดียวกับผู้ผ่านการเบิกยานเสียอีกเขาต้องถูกตรวจสอบเป็นพิเศษหรือถ้าโชคร้ายก็อาจถูกร้องขอให้เลิกเรียกตัวทหารเงาเลยก็ได้หัวหน้าอูจินซอกแผนกเฝ้าระวังสมาคมฮันเตอร์เมื่อคิดถึงบรรดาผู้ชายท่าทางแข็งกระด้างปานนั้น กูเข้ามาสร้างความลำบากใจก็ชวนให้รู้สึกอึดอัดเสียแล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงมี skill แบบนี้นะสิ skill จินอูเรียกหน้าต่าง skill ที่ใช้กับอาชีพโดยเฉพาะ skill เรียกใช้สกัดเงาเลเวล1จัดเก็บเงาเลเวล1 skill ที่เขาเคยมองผ่านจัดเก็บเงา ชื่อ skill ดูจะเป็นประโยชน์ในสถานการณ์เช่นนี้อย่างแน่นอน skill จัดเก็บเงาเลเวล1 skill ที่ใช้กับอาชีพโดยเฉพาะ มานาที่ต้องใช้ไม่มีดูดกลืนเหล่าทหารเงาและจัดเก็บไว้ข้างในเงาของผู้ใช้ เมื่อผู้ใช้ต้องการเหล่าทหารที่ถูกจัดเก็บสามารถเรียกตัวหรือดูดกลืนซ้ำได้จำนวนเงาที่จัดเก็บ 0/20 ว่าแล้วเชียว จินอูผงกศีรษะด้วยชื่อ skill จัดเก็บเขาจึงคาดเดาว่ามันน่าจะยินยอมให้ฝากทหารได้แต่มีส่วนที่อยู่เหนือการคาดเดาอยู่บ้างแล้วทำไมจำนวนทั้งหมดจำนวนเงาที่เขาสามารถจัดเก็บได้นั้นน้อยกว่าจำนวนเงาที่เขาสร้าง เขาสร้างได้30ตนแต่จัดเก็บได้เพียง20ตนเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องทิ้งพวกมันอีก10ตนยุ่งยากจังอย่างที่คนเขาว่ากันเมื่อเลือกกัดนิ้วใดนิ้วหนึ่งแล้วไม่มีนิ้วใดที่ไม่เจ็บแค่เพียงนิ้วเดียวยังเจ็บปวดใจแต่คราวนี้เขาจะต้องทิ้งไปถึง10นิ้วทีเดียว จินอูหันมองเหล่าทหารด้วยความรู้สึกขมขื่นต้องยกเว้นอีกิจระดับอัศวินอยู่แล้วตัดนักเวท3ตนที่ทำหน้าที่ต่างกันออกไปด้วยสิ่งที่จัดการได้ง่ายเหลือเพียงพวกทหารราบเมื่อสักครู่เขาเรียกทหารที่อยู่ด้านหน้าสุดไปแล้วดังนั้นรอบนี้เขาจึงสั่งยกเลิกการสกัดทหาร10ตนที่อยู่ด้านหลังขอโทษนะเขาอธิษฐานให้พวกมันอยู่คู่หนึ่งฟิวเหล่าทหารกลายเป็นฝุ่นผงและหายลับไปแต่ถึงอย่างนั้นเขากลับรู้สึกเสียดายน้อยกว่าครั้งแรกหรือจะหมายความอย่างคำกล่าวที่ว่าคนเราจะคุ้นเคยกับการจากลาหรือเปล่านะ จะอย่างไรก็ตามจินอูหันไปมองทหารที่เหลือพลางสั่งจัดเก็บเงาทันใดนั้นเหล่าทหารเงารวมถึงอีกิจก็กลับไปเป็นเงาราวกับก้อนน้ำแข็งที่ถูกความร้อนหลอมละลายบรรดาเงาทุกตนที่ถูกสร้างขึ้นเช่นนั้นได้รวมตัวกันอยู่ใต้เท้าเขา นี่มันดูดกลืนเงา เป็นดังคำเรียก เงาของจินอูดูดกลืนบรรดาเงาราวกับซึมซับมันไว้ ในตอนนั้นเขาไม่สามารถค้นหาร่องรอยของเหล่าทหารได้เลยภายในชั่วพริบตาเดียว ขนาดเห็นกับตายังไม่อยากเชื่อ จินอูก้มลงมองเงาของตนเองด้วยความอัศจรรย์ใจ ตอนนั้นเอง เสียงระบบก็ดังขึ้นต่อราวกับคอยเขาอยู่ กิ้ง คุณได้ลองใช้ skill ทั้งหมดที่ใช้กับอาชีพโดยเฉพาะแล้ว ขั้นตอนการเปลี่ยนอาชีพเสร็จสมบูรณ์ เกตที่ใช้เป็นทางออกจะถูกสร้างขึ้น จบแล้วหรือ เป็นกระบวนการที่ยาวนานและยากลำบาก จินอูกวาดตามองภายในดันเจี้ยนโดยรอบด้วยแววตาอันเปี่ยมด้วยความทรงจำ ร่องรอยการสู้รบยังคงหลงเหลืออยู่ทุกหนทุกแห่ง พวกอัศวินที่บุบบี้ ผนังกำแพงที่มีรอยแตก เสาที่พังทลายไปครึ่งหนึ่ง แม้แต่ตัวการสำคัญที่ทำให้เสาเป็นแบบนั้น และได้กลายเป็นกองเหล็กไปแล้วอย่างโกเลมเหล็ก แต่เขาได้รับหลายสิ่งหลายอย่างมากมายกว่าที่ได้ประสบความยากลำบาก อาชีพใหม่กับ skill ต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับอีกหลายอย่างรวมถึงทหารพันธมิตรผู้แข็งแกร่งด้วย รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่ริมฝีปาก จินอูหันกลับไปอย่างไม่มีสิ่งใดค้างคาใจ เกตที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกกำลังรอเขาอย่างเงียบเชียบ ราวกับแสดงความยินดีที่เขากลับออกไปได้อย่างปลอดภัย ทันทีที่ก้าวออกไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง วิวทิวทัศน์ก็เปลี่ยนไปชั่วพริบตา มันคือพื้นดินว่างเปล่าตรงเนินเขาละแวกบ้าน ที่เดียวกันกับที่เขายอมรับ quest เปลี่ยนอาชีพตอนแรก ขณะนี้เวลา 5 นาฬิกาแล้ว เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ให้ตายเถอะ จินอูจ้องมองนาฬิกา พลางเดาะลิ้นในใจ ถ้ารู้ว่าจะช้าขนาดนี้ เขาคงติดต่อจินอาไว้ล่วงหน้าแล้ว อย่างไรก็ตาม เขายังโชคดีที่ตอนทำงานสมาคม ก็เคยลงเลสนานเสียจนไปสายบ่อยครั้ง จู่ๆจินอูก็เหลียวมองข้างหลัง เกตที่เขาเพิ่งออกมานั้นหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย เฮ้อ พอมองดูสถานที่ที่ซึ่งเกตหายลับไปอย่างหมดจดแล้ว เขาก็รู้สึกราวกับฝันไป ฝันเหรอ ไม่หรอก เป็นไปไม่ได้ จินอูหันไปมองรอบๆ เหล่าทหารที่สวมชุดเกราะสีดำขมับ ทันทีที่เขานึกถึง พวกทหารก็ถูกเรียงตัวออกจากข้างในเงาของเขา ทีแรกเขาคิดว่าพวกมันเป็นสัตว์ประหลาด ทหารเงา เหล่าสัตว์ประหลาดที่ถูกเรียกหาจากเงาของสิ่งที่ตายไปแล้ว แต่หากพวกมันเป็นสัตว์ประหลาดแล้วจะต้องเรียกคนที่สามารถเนรมิตและบงการพวกมันได้ตามอำเภอใจว่าอะไรดี จินอูยิ้มเจ้าเล่ห์ จะเรียกว่าอะไรก็ไม่สนหรอก แต่ว่าจินอูส่งเหล่าทหารกลับเข้าไปในเงาอีกครั้ง มันทำให้เขารู้สึกว่าการเดินลงไปตามทางลาดชันช่างง่ายดายเหลือเกิน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ